นี่ฮะ
ตอนนี้นะฮะตอนนี้ที่คุณผู้ชมดูอยู่ตอนนี้นะฮะในเพจ Racing Car Thailand Channel ดำเนินการ live streaming เรียบร้อยแล้วนะฮะเข้าไปในเพจ Racing Car Thailand Channel ได้เลย
ตกใจเลยหันมาพูดใส่หูโอ้โหตื่นเต้น
เอาละเราสวัสดีนะฮะคุณผู้ชมที่ดูอยู่ในเพจ Racing Car Thailand Channel อย่างเป็นทางการนะครับผม เทพสบายวันครับ
สวัสดีครับผมชัดพงษ์มุ่งมณีครับป๊อปครับชีวิตต้องป๊อปครับผม
ครับผมเอาละครับที่คุณผู้ชมเห็นภาพการแข่งขันอยู่นี้นะฮะเป็นการแข่งขัน Toyotires Racing Car Thailand 2019 เป็นสนามปิดท้ายฤดูกาลประจำปี 2019 จ้ะ
ใช่ฮะอันนี้ว่าอากาศที่บุรีรัมย์นะฮะต้องบอกได้เลยว่าหนาวหนาวฮะ
หนาวจริงๆหนาวกันตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์เสาร์แล้ววันนี้วันอาทิตย์หนาวติดต่อกันมา4วันแล้วจ้ะ
ใช่ครับ ใช่ครับถือว่าโอ้โหหนาวสุดๆฮะอากาศดีมากนะครับ ตอนนี้ครับ เดี๋ยว ลองดูนะฮะวันนี้เราจะมี live streaming นะฮะแล้วก็กองทัพรถแข่งนะครับมากกว่าถึง500คันนะฮะที่มาทำการแข่งขันในสนามสุดท้ายของเราฮะสนามส่งท้ายวันนี้ครับพี่โมครับ
ครับผมนอกจากที่เราจะ live streaming ในเพจ Racing Car Thailand Channel แล้วนะฮะเรายังดำเนินการถ่ายทอดสดทางช่องฟรีทีวีด้วยนะฮะ
ชอบ
ทางช่อง New 18 นะฮะช่องของ
ฮะ
Daily New นะฮะเป็นดิจิตอลฟรีทีวีนะฮะช่อง
ครับ
18 กดรีโมทไว้เลยบ่าย 2ถึงบ่าย 3 โมงนะฮะเพื่อให้คนทั่วไทยได้ดูเราทำการแข่งขันกันในสนามที่เรียกว่าระดับโลกแห่งนี้นะฮะ
ครับ ฮะ ครับสนามระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ
ครับ เราจะนำพาเขาเรียกว่านักแข่งระดับ เรียกว่า
ครับ
New Gen นะมือใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ได้มาสัมผัสกับสนามระดับโลกอย่างนี้เรียกว่าน้อยคนจริงๆนะที่จะได้มาสัมผัสนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ฮะดูนะฮะบรรยากาศสนามดีมากครับนี่เป็น รุ่นแรกของเราวันนี้นะครับกับ C72 นะครับ
ครับ
โอ้โหเรียกว่ารถเยอะตั้งแต่รุ่นแรกๆเลย
ใช่ใช่
นะฮะพี่โมฮะ นี่ก็งานดีๆอย่างนี้ครับพี่โมครับจะขาดไม่ได้เลยครับนะเราต้องขอขอบคุณเลยครับพี่โมครับ
ครับผม ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะฮะยางโตโยไทยนะฮะโดยบริษัทตอสยามคอมเมอร์เชียลจำกัดครับ
ครับรถยนต์อีซูซุครับ
พลานุภาพพลิกโลกนะฮะรวมไปถึงนะฮะ
ครับ
Wise Automotive Liquid นะฮะ
ครับช่องนิว18ครับผม
ครับ ECU Shop ครับ
ครับ NV ยางยนต์ครับ
ครับร้าน VVP 4x4 นะครับ
ครับ BRC Racing Cut ครับ
หาคณะคาร์บอนวิสาท
Nito Racing Performance ครับ
ครับรวมไปถึงร้านกริปบายเมกะไทยมินบุรีหนองจอกนะครับ
โอ้โหต้องขอขอบคุณครับขอบคุณ
ทุกท่านเลยนะฮะที่ทำให้การแข่งขันของเรานี่เป็นปีที่
นะฮะ โอ้เข้าปีที่14นะครับนี่ปี13นะฮะปีหน้าเนี่ย
13 จะเต็มแล้วนะปีหน้าก็เริ่ม14นะฮะ
ใช่ฮะโอ้โหเรียกได้ว่า
เราจะมา14อีกครั้ง
ครับเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มฮะเป็นหนุ่มเลยทีเดียวนะฮะ
<laughs> เรียกว่าถ้าเป็นวัยรุ่นนี่ก็อยู่ประมาณ14นี่อยู่ประมาณม
โอ้ม2ม1ม2แล้วครับม2แล้วครับม13ม1ครับ
เออ อ่า
จะประมาณนี้ฮะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเราขอเช็คระบบกันนิดนึงครับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูในเพจ Racing Car Thailand แล้วนะครับ อยู่ที่ไหนนะฮะ อยากเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงนิดนึงฮะ ช่วยพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับ ว่าดูอยู่ที่ไหนนะครับสัญญาณภาพ
อ่า เราช่วยกันแชร์เพจ
เป็นอย่างไรนะครับ
นะฮะ
เดี๋ยวขอเช็คระบบนิดนึงฮะเราจะได้แก้ไขดำเนินการได้นะครับ
ครับ ครับ ครับที่เห็นอยู่นี้นะคือบรรยากาศของสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจริงๆนะฮะอุณหภูมิประมาณ
15ฮะ
15 องศานะฮะที่เห็นอยู่ตอนนี้คืออุณหภูมิ
15 องศาฮะ
15 องศา
ครับในช่วงเช้านะครับ อย่างว่าฮะเมื่อวานเนี่ยเราแข่งขันกันทั้งวันนะฮะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 25 องศาเองนะฮะ
25 องศานี้เที่ยงถึงบ่ายโมงนะนี่คือร้อนสุดนะฮะ
ใช่ เที่ยงบ่ายสองบ่ายสองก็ยัง 25 นะนี่ฮะโอ้พี่โมดูจากภาพมอนิเตอร์
ขอบอกว่าร้อนสุด 34 คันนะเห็นตัวเลขไหมครับโอ้โห
เห็นไหมฮะเต็ม grid start จริงๆครับนี่รุ่นแรกนะฮะ รุ่นแรกครับแล้วเมื่อวานเนี่ยฮะพี่โมครับไฮไลท์ครับเขามี
ครับ
night race กันด้วย
เมื่อวานเราแข่งขันกันถึง2 ทุ่มเปิดไฟนี่รอบสนามเลยนะฮะ
ใช่ฮะก็เป็นการขับในแบบรูปแบบใหม่ๆดี
บรรยากาศเหมือนฟอร์มูล่าวัน night race เลยนะเปิดไฟโอ้โห
ใช่แบบ night race เลยครับเหมือน
แล้วมีรุ่นอะไรนะ Special Rotary นี่เสียงกระหึ่มเลยอะตอนคืน
ครับ โอ้ แล้ว เรียกว่า สวยฮะแล้วรถแต่ละคันสวยนะครับดูครับเต็ม grid start จริงๆครับ34คันครับ เดี๋ยวเรารอกันนิดนึงนะฮะตอนนี้ให้จัด grid start กันก่อนนะครับ วันนี้ฮะเรามีการแข่งขันยาวๆครับคุณผู้ชมครับอย่าไปไหนนะครับเพื่อนๆครับ ช่วยกันแชร์นิดนึงครับตอนนี้นะครับว่าสัญญาณภาพเป็นอย่างไรนะครับและเราถ่ายทอดสดกันทาง Racing Car Thailand Channel นะครับตอนนี้เริ่มแล้วนี่เป็นนะฮะ มีการเช็คลมยางตรวจวัดลมยางครับหมายเลข47นะฮะโอ้โหตอนนี้ภาพจับมาภาพสวยๆครับกับนันทวัฒน์ชำนาญนะฮะ นี่ฮะโอ้โหผมก็พยายามจะเรียกชื่อนักแข่งให้ครบนะครับพี่น้องนักแข่งครับเราจะได้นั่นกันครับนี่ฮะโอ้รถสวยๆครับนี่ฮะสุกิจริมโกมลวิราชนะฮะโอ้โห ทีดอนะฮะ TK Group นะสวยจริงๆครับ ดูฮะ รายการนี้ก็เรียกว่ารุ่นแรกครับคูมันสายเลี้ยวฮะคูมันสายเลี้ยวนะครับ ครับวันนี้นะฮะการแข่งขันทั้งหมดนะฮะไฮไลท์ของเรานี่อยู่ในช่วงบ่าย2 โมงตรงนะครับ นั่นคือ Toyota Isuzu One Make Race นั่นเองนะครับอย่าลืมครับ ช่วยกันครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับตอนนี้ทุกคนได้รู้อ้าวมานี่ฮะหมายเลข47ครับ นันทวัฒน์ชำนาญโอ้โหพร้อมไหมตื่นหรือยังตื่นแล้วโอ้โห <laughs> ตื่นแล้วครับผมบอกว่าตื่นมาแต่เช้าแล้วนะนี่ฮะโลบาสีชมพูเข้ากับใบหน้าเขาจริงๆฮะ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ดูครับพี่น้องครับ เห็นไหมฮะนี่คือสนามส่งท้ายแล้วนะครับ นี่ฮะมาดูครับโอ้นี่ไม่ใช่ใครเลยครับคันนี้ครับหมายเลข54ครับทัชชัยถาวรวิสิทธิพรวิดดีจิมมี่ Good morning โอเค morning ครับจิมมี่โอ้โหนี่ครับก็เป็นนักแข่งในระดับหัวแถวอีกคนหนึ่งนะฮะจากไร่สิริทัศน์นะฮะ
อ่าฮะ จากสิริทัศน์ออโต้เขาตอนนี้เขาเปิดนี่แล้วเขาเปิดร้านตั้งศูนย์ช่วงล่างนะทำช่วงัล่างอยู่แถวปทุมนะฮะเอา148ครับจักรีโกมลโชติ
สิริทัศน์ออโต้ คร บ อ่าฮะ โอ้
ขอดูฟันหน่อยสิ มีฟันออกปากเปล่าอากาศเย็น
เฮ้ย มันหนาวมันหนาวมันหนาวครับพี่น้องครับนี่ฮะเห็นหน้านักแข่งหล่อๆกันนะฮะผมบอกเลยว่านักแข่งตอนนี้ต้องทำดวงตาให้ตื่นก่อนนะขี้ตรงขี้ตาแค่ให้ดีนะครับเพราะคุณจะเห็นแต่ตาฮะ อ้าวโอเคครับป้าย1 นาทีขึ้นครับอ่ะ
มาหมายเลข38เป็นใครเอ่ยสรันเรืองเดชนี่เอง
โอเคสู้ๆนะครับสรานโอเคสตาร์ทเครื่องยนต์ครับเดี๋ยวมัวแต่เล่นกล้องครับเดี๋ยวไม่ได้ไป ตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์ครับตอนนี้ทีมงานต้องออกหมดนะฮะวิ่งด้วยนะครับทีมงานนะครับไวนิดหนึ่งนะครับ
โอ้รถแข่งทั้งหมด34คันดูสิแถวยาวที่สุดเลยนะเพราะว่า
โอ้โห ครับ
grid เต็ม grid ของสนามช้างบุรีรัมย์นี่34คันนี่คือเต็ม grid
ครับ
ถ้าพีระนี่เต็มที่ก็คือ30 นะแต่ที่นี่ได้ถึง34คัน
อ๋อ ครับก็อย่างว่าครับสนามมาตรฐานนะครับอย่างนี้นะฮะ
นะฮะ
ความยาวทั้งหมด 4.554 กิโลเมตรครับ
4 ถูกต้องครับ กับจำนวนโค้งนะฮะ12โค้ง
ใช่ฮะเรียกว่าไฮไลท์เนี่ยมัน เมื่อวานที่เราดูกันนะฮะในโค้ง G12 เนี่ยมันจะค่อนข้างไฮไลท์เยอะมากเลยฮะมันมีการแซงมันมีการได้เสียชนะกันตรงนี้
โอ้โห ใช่ เพราะเป็นโค้งที่เป็นโค้ง
หลายรุ่นเลย
hairpin จริงๆคือมาด้วยความเร็วแล้วก็ต้องรีบ shift down เกียร์
ใช่ โอ้โห
change ลง2เกียร์นะแล้วก็เหยียบเบรกโอ้โหต้องเรียกว่าต้องทำทุกอย่างที่ก่อนที่จะหักเลี้ยวขวาแคบๆนะ
ถูกต้อง แล้ว ใช่ครับ
แล้วก็รับลง
ใช่ครับอ่ะไปแล้วครับตอนนี้เป็น formation lap นะฮะ วอร์มยางกันนิดหนึ่งฮะช่วงเช้าอากาศยังเย็นครับพื้นผิวแข่งก็ยังเย็นอยู่นะครับต้องนี่ฮะวอร์มกันครับบดยางกันนิดนึงครับเลี้ยวกันให้เป็นงูเลยทีเดียวแล้วครับเรียกว่าอย่างนั้น แล้วนี่ฮะดูฮะหมายเลขจะเด่นชัดมากเลยครับดูฮะสังเกตนะฮะกองเชียร์คุณจะเห็นสติ๊กเกอร์ที่ด้านซ้ายมือมุมกระจกด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยเห็นไหมฮะอย่างชัดเจนครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณจะเชียร์ถ่ายรูปนะฮะรถคุณได้อย่างถูกต้องฮะ ใครเชียร์ใครก็ว่ากันไป
แล้วเราต้องขอย้ำกันจริงๆเพราะว่าเป็นเพจใหม่ที่ออกจากเตาไมโครเวฟไม่นานนี้ฮะเป็นเพจที่เรา
ถูกต้องครับ
ทำขึ้นเพราะว่าเพจเก่าที่เราดำเนินการ live streaming กันมา 2-3 ปีที่ผ่านมานี่ ได้ เรียกว่า โดนมือดีนะโดน
ครับ
เรียกว่า
นั่นแหละครับมันโดน
มนดำ มน
มาโดน
ดำนะ
โอเคเดี๋ยว
โดนฉกไปนะฮะ
ตอนนี้เดี๋ยวผมขออ่านนิดนึงครับเพื่อทักกันเข้ามาแล้วนะครับว่าสัญญาณขายFC กำนันแรมครับขอโปรแกรมแข่งหน่อยเดี๋ยวเข้าไปดูได้นะฮะบอลหาดใหญ่สู้ครับใครไม่แชร์นะแชร์แล้วนะครับ
ขอบคุณนะครับที่ช่วยกันแชร์นะฮะรังสิตเขาบอกชัดเจนจากคุณทองใหญ่นะสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับแอบบี้สวัสดีครับคุณตะวันนะฮะ
โอ้ ครับ ครับ
สวัสดีครับทุกคนที่ดูอยู่ในเพจของ Racing Car Thailand เราทำเพจนี้ให้กระหึ่มกัน
ครับ
อีกครั้งนะฮะหลังจากที่เพจ Racing Car Thailand เพจเก่านี่ได้อันตรธานไปแล้วนะฮะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เราปั้นเพจนี้มาได้แค่3 อาทิตย์เองนะเพราะนั้นเราขอกำลังใจขอแรงใจจากทุกคนนะฮะช่วยกันกดติดตามกดถูกใจกดแชร์วันนี้ทั้งวันเลยนะฮะในเพจ
ใช่ครับ
Racing Car Thailand การแข่งขันของพวกเรานะฮะ
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันของพวกเราจริงๆนะฮะเราต้องช่วยกันนะฮะ
โอ้ขอบคุณมากครับคุณเอกลินแชร์แล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีแปะไก่นครปฐมด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนายปอมนะครับ C72 ผู้จัดสุดหล่อนั่นเองนะครับ
สวัสดีครับกล้วยสวัสดีครับเบียร์สวัสดีครับทุกๆคนนะฮะ
สวัสดีครับกล้วยกล้วยนี่รู้สึกจะ
จักรีสู้ๆน้องพิมพ์ว่ามานะ
กล้วยเขาไม่ได้มานะกล้วยเขาไปเป็น
สวัสดีครับแม่อาวิรุธตอนนี้ดูกันกระหึ่มเลยนะฮะขอบคุณทุกคนนะฮะสนามนี้เป็นสนามที่เรียกว่า
ครับ
final round จริงๆของการแข่งขัน Toyotires Racing Car Thailand นะฮะ
ครับ ครับขอบคุณทุกคนที่แชร์นะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ นี่ฮะ เลดดาราครับปอมก็บอกว่าเป็นเลดดาราแม่ปอมสายเลี้ยว
กูมันสายเลี้ยวนะที่ดูอยู่ในตอนนี้นะเป็นรุ่นแรกในการแข่งขัน
โอ้โห ครับ
เช้าวันนี้ตั้งแต่ 08:00 เลย
โอ้โหในนี่รุ่นแรกนี่400คนดูแล้วครับตอนนี้ครับพี่โมครับ
โอ้ขอบคุณจริงๆนะฮะช่วยกันกดถูกใจจริงๆนะเราขอกำลังใจจากทุกคนนะฮะเพื่อเป็นแรงใจในปีที่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
14 ในการแข่งขันปีหน้าด้วยนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณครับคุณโสพลปรางทองนะฮะ
ครับครับนี่ฮะ
คอนเทคสู้ๆเอาครับเชียร์ใครชอบใครเป็นกิ๊กกับใครมา
พิมพ์กันเข้ามา
จะตามทวงอะไรก็ว่ากันไป
ไม่ครับไม่ครับ อ่ะนี่ฮะดูฮะไลค์กันเข้ามาครับอยู่ที่ไหนยังไงทักกันมาครับเดี๋ยวเราจะทักทายกันทุกคนเลย
เราอยู่กันที่สนามบุรีรัมย์นะฮะกับอุณหภูมิ 15 องศาเซลเซียสนะฮะต้องบอกว่าเป็น 15 องศาเซลเซียสจริงๆที่นานๆทีเมืองไทยจะมีอุณหภูมิอย่างนี้นะฮะ
นี่แหละฮะ ถือว่ามาสนามนี้คุ้มครับได้ใส่เสื้อกันหนาวถ่ายรูปหล่อๆ
ขอบคุณครับแปะไก่แชร์แล้วขอบคุณครับแปะไก่ แล้ววันแม็กเลสนะฮะวันนี้นะฮะแปะไก่แล้ว
ครับ ผมก็ทักทายทุกคนไปในนี้ฮะพิมพ์ไปด้วยทักไปด้วยนะผมก็ลองดู
มากดไลค์กดอะไรพิมพ์กันเข้ามาเชียร์ใครยังไงนะตอนนี้อุณหภูมิทั่วไทยนี่เป็นยังไงกี่องศานะฮะบุรีรัมย์ 14-15 องศาภาคเหนือเป็นยังไงภาคใต้ฝนตกไหม กรุงเทพอากาศเป็นยังไงขอสวัสดีครับคนดูทั่ว ภูมิภาคทั่วไทยนะฮะ
นี่ฮะนี่ก็เป็นโค้งอีกโค้งหนึ่งครับพี่โมนะฮะมันจะมีทั้งหมด12โค้งนะฮะ T12 นะฮะ เราเป็นจุดมีจุดไฮไลท์ค่อนข้างหลายจุดเนี่ยตรงเนี้ยที่เมื่อวานเนี่ยแซงกันแล้วเรามองไม่เห็นนะฮะในจุดนี้วันนี้เราเห็นภาพเต็มๆแล้วครับ
ใช่ วันนี้เราเห็นครบแล้ว จำนวนโค้งทั้งหมดที่สนามบุรีรัมย์นะฮะ12โค้งด้วยกันนะฮะโค้งไฮไลท์ก็นี่นะฮะโค้ง1นะฮะโค้ง3โค้ง4โค้ง5 2นี่เป็นเรียกว่าเป็นโค้งไฮไลท์เลยนะฮะ
ครับผมเรียกว่าโค้งไฮไลท์นะครับ เขาแบ่งเป็นโค้งขวา7นะฮะโค้งซ้ายอีก5นะครับ
สวัสดีครับคุณตะวัน Common Rail Racing
ครับต้องบอกก่อนครับว่าเราจะเป็นการออกสตาร์ทแบบ rolling start นะครับเนี่ยป้าย
ครับ
2x2 เนี่ย
นี่แล้วดูการจัดแถวก็คือเรา
ขึ้นเมื่อไหร่ คือ จัดแถวครับพี่โม
ใช่แถวซ้ายแถวขวานะฮะเขาจะสลับตำแหน่งกันนะฮะ1 1อยู่ขวา2อยู่ซ้าย3อยู่ขวาเนี่ยสลับฟันปลากันนะฮะ อย่างนี้นะครับสวยงามมากครับ
เป็นไงฮะเห็นภาพ
บางบัวทอง19องศา <laughs> โอ้ไม่ธรรมดานะกรุงเทพ
เห็นภาพแล้วเป็นไงครับดูภาพกันสดๆครับเอาแล้วครับเรามาภาคบรรยายกันในการแข่งครับเดี๋ยวเราดูกันครับว่ากรรมการจะปล่อยไฟยังไงครับ
เอาละครับไฟดับ
เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับแม่ดับไปแล้วฮะตอนนี้ครับรุ่นแรกของเราวันนี้ครับกับ C72 ฮะรถทั้งหมด34คันออกไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เต้เต้ระยองนะอันดับที่1ครับ UE 36 Compact อันดับ2ครับทัชชัยถาวรวิสิทธิ์พอจากสิริพัฒน์เป็น Honda Civic สีแดง
โอ้โหรถเยอะจริงๆครับตอนนี้ฮะเอานี่ทัชชายขึ้นมาแล้วครับ
เอาแล้ว สิริพัฒน์ขึ้นมาอันดับเอามีหมุนหนึ่งคันนะ
โอ้หมุนไปครับไม่เป็นไรครับโอ้โหหมุนอีกครับโอ้
เลข 336 โอ
โหช่วงเช้าฮะอากาศยัง้เช้าอยู่ครับนักแข่งเพิ่งตื่นฮะเอาเราไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับมาดูกันต่อครับตอนนี้เข้าสู่3ครับพี่โมครับ
ครับผมตอนนี้นะ ทัชชัยนะนำมาเป็นอันดับหนึ่งครับ
ครับตรงนี้
จากสิริทัศน์ออโต้ตามมาด้วยเต้เต้ระยองฮะนันทวัฒน์ชำนาญก็จักรีกุมลโชติธนศักดิ์โชติการลือวัฒนา
เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆครับตอนนี้กำลังหาตำแหน่งกันอยู่นะฮะให้นักขับนักแข่งเขาได้หาตำแหน่งของเขาหาลายของเขาก่อน
นี่ โค้ง3มันก็เป็นเหมือนโค้งยูเทิร์นนะฮะแล้วก็มุ่งหน้าเข้าหาสู่ grandstand อย่างนี้แหละครับ
โอ้โหสุดยอดเลยฮะนี่ดู
แล้วตอนนี้นะฮะผู้นำครับจากสิริทัศน์ออโต้ เต้เต้แล้วก็ TTW นี่จักรีกมลโชติ
รถสวยจริงๆครับ BMW คันนี้
อ๋อเป็นธนศักดิ์โชติครับธนศักดิ์โชติ
ครับผม นี่ฮะช่วงเช้านะครับนี่บรรยากาศในสนามนี่ใครอยู่ใกล้ฮะมาดูได้เลยครับพี่น้องชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะโอ้โหมาเลยฮะชาวอีสานนะ
สุรินทร์โคราช
มาเลยครับ
อุบลอุดรมาขอนแก่นชัยภูมิมากันครบนะฮะ
ครับ ครับ บัตรค่าชมก็100 เดียวครับ
ร้อยเดียวดู
ดูได้ยาวครับ
ได้บน grandstand เลยนะฮะ
ครับ
รับอากาศเย็นๆ
ครับเอาดูกันครับตอนนี้
ตอนนี้อยู่โค้ง11
ครับ
นะฮะกำลังเข้าสู่โค้ง12นะนี่นะฮะ
เดี๋ยว เอานี่แหละฮะจุดนี้ครับผู้นำครับกำลังเข้าสู่โค้ง12ที่จะเป็น hairpin เลี้ยวขวาครับเดี๋ยวดูครับมากันหนัก
เบรกหนักหนัก change เกียร์ให้มั่นแล้วเบรกให้หนักแล้วก็เข้าทางตรงผ่านหนึ่งรอบ
ๆนี่ฮะโอ้โหหลุด run off ไปก็ต้องดึงเข้า track นะฮะ ไปแล้ว
ในรุ่นนี้นะเราแข่งขันกันทั้งหมด4รอบสนามนะสำหรับในรุ่น Car Club
โอ้โหนี่ครับหมายเลข148ครับพี่
หนึ่ง
จักรีโกมลโชตินั่นเองครับ
ครับ
นี่ครับผู้นำนะฮะภาพในนี้นะฮะผู้นำครับหมายเลข54ครับทัชชัยถาวรสิริกรนะฮะ
ครับ
ตามมาด้วยนันทวัฒน์ชำนาญครับ
แล้วก็ธนศักดิ์โชติจักรีกมลโชติสุกิจลิ้มโกมลวิลาศการลือวัฒนาคณำพรอินกระทึกสัพพัญญูกาญจนะธีรศักดิ์สะบัว
โอ้โห
ชยพลพลทองสถิตวินัยรอดกำเนิดโอ้ย
โอ้โห กูมันใส่เลี้ยวกูมันใส่เลี้ยว
เรียงกันเข้ามา สายเรียวสายเรียว
นี่รุ่นแรกเท่านั้นนะครับสี่รอบสนามครับมาตามเชียร์กันครับนี่ฮะ
นี่กล้องจับอยู่ที่อันดับ 1-2 ครับทัชชายจิมมี่กับเต้เต้
โอ้โห โอ้โหดูฮะโอ้บีบกันไปกดดันกันมาฮะดูฮะดูจังหวะนี้ครับจะเข้าโค้งสู่โค้งสี่ฮะทีสี่ครับโอ้โหโยนเข้าไปฮะโค้งนี้เป็นโค้งที่เรียกว่าความเร็วสูงครับพี่โมครับ
เฮ้ย ทัน นี่มุ่งหน้า เป็นโค้งที่มุ่งหน้าเข้าหาการแซงแล้วจะเห็นคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมโบกมือทักทายไม่รู้นักแข่งจะเห็นหรือเปล่า
ครับแต่
เดี๋ยวนักแข่งโบกมือตอบ
เรียกได้ว่าโค้งนี้ฮะเป็นโค้งที่ใส่ได้เต็มที่ครับใส่ได้เต็มที่ครับ โค้งซ้ายโยนมาเต็มๆครับให้แรงจีมันเหวี่ยงไป
รถ BMW คันนี้นะฮะเครื่อง JZ นะฮะเป็นเครื่องเทอร์โบนะฮะ
ครับ
แต่คันข้างหน้านี้เป็น VTEC นะฮะเทคเปิดโลกเปลี่ยนเอามาดูกันนะฮะสาวก Honda กับสาวก เครื่อง J นะมีระบบอัดอากาศนะฮะ แต่สนามช้างนี่
นี่ฮะ
high speed เรียกว่าสูงนะ สุดทางตรงนี้ต้องมีความเร็ว200นะฮะ
ทางตรงในระหว่าง T1 ถึง T3 นะครับมันเป็นความยาว1กิโลเมตรนะฮะมันสามารถใช้ความเร็วได้สูงสุดแล้วใครรถที่แรงๆเนี่ยตรงนั้นแหละฮะ นี่ฮะจุดเบรกครับตอนนี้ครับ มาฮะ ผู้นำยังคงเป็นเช่นเคยครับ
เป็นของจิมมี่ครับทัชชัยคนนี้แหละฮะตอนนี้ผ่านไปแล้ว2รอบ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกลุ่มอื่นกันบ้างนะฮะ รถยนต์ทั้งหมด34คันนะฮะ
โอ้โหนี่ฮะ
มาดูกลุ่มนี้กันบ้างนะน่าจะเป็นกลุ่มกลางๆนะฮะรถหมายเลข468ครับ468ธีรศักดิ์สะบัวนะฮะชัยพลพลทองสถิตนะฮะคนนี้นะฮะ
ครับ นี่ฮะ โอ้โหเรียกว่ารถเยอะหลากหลายรุ่นครับกิตตินันโตบัวเมื่อกี้นะฮะเป็นแจ๊สนะครับอ้าวโดนแซงแล้วครับ
อ้าวนี่แหละครับเต้เต้
นี่ไงฮะ
ทวงตำแหน่งคืนมาแล้ว
นี่แหละครับความยาว1กิโลฮะสามารถใส่ได้เต็มเลยครับความยาวตรงนี้นะฮะมี200แน่นอนครับมี200ขึ้นแน่นอนครับ200เท่าไหร่นั่นเองฮะแล้วแต่รถ มาดูครับตอนนี้ผู้นำเปลี่ยนครับผู้นำเปลี่ยนครับ
เป็นนันทวัฒน์ชำนาญนะเต้เต้สายระยองต้องรู้จักเลยนี่เอามาดูภาพ
ครับผม
replay
นี่ฮะโอ้โหดูฮะ
จุดไหนครับจุดแซงใช่ไหม
ใช่ครับ
จุดแซงเต้เต้
นี่แหละครับรถยาวๆเห็นไหมฮะ
แน่นอนว่าถ้าทางตรงนี่ต้องยกให้เครื่องเทอร์โบนะฮะ
ครับ
ซีซีสูงกว่าแล้วมีระบบอัดอากาศด้วย
ครับ
แน่นอนครับ 1-2 เปลี่ยนมือกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูอันดับที่ 3 อันดับที่ 3 TTW ฮะธนศักดิ์โชตินะฮะธนศักดิ์โชติอยู่อันดับ 3 จักรีกมลโชติที่ 4 สรันเรืองเดชนี่ที่ 5
นี่ฮะรุ่นแรกเท่านั้นครับความมันในรุ่นแรกเท่านั้นครับโอ้โหผู้ชม600คนครับสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาชมแชร์กันนะครับ600คนแล้วเอาช่วยกันครับ
ขอบคุณจริงๆนะมันเป็นเพจใหม่จริงๆที่เรา ปั้นขึ้นมาเพื่อทดแทนเพจ Facebook เก่านะฮะ
อ้าว พี่โมครับหน้าแหว่งครับไปโดนอะไรมาฮะแหม
เฮ้ย <laughs> เพิ่งถอนฟันมาฟันหลอ
ฟันผุหรือเปล่า นี่รถหมายเลขอะไรเดี๋ยวดูก่อน
185
185ครับ185อนุชาแร่เพชรครับอนุชาแร่เพชรอ้าวเอ้ยแป๊บเดียว
ว่าลำดับเอ
รอบสุดท้ายแล้วครับโอ้โหเอ้ย
้ยมาดู 417กับ312อันดับ12กำลังคั่วเกลือกันต้องบอกว่ากำลังคั่วเกลือ
พวกเกลือแปลว่าอะไรฮะ
คั่วกิ้ง <laughs> กำลังคั่ว
อ๋อไล่ล่ากันครับ
ใช่
เอาแล้วฮะ รอบสุดท้ายแล้วครับรอบสุดท้ายฮะรักใครเชียร์ใครพิมพ์เข้ามาครับ
โอ
มาดูกันครับ
้
อ้าวเฮ้ยเหมือน
ฮะ
อันดับเปลี่ยนไปครับทัชชัยตกไปเยอะเลยฮะรถมีปัญหาแน่นอ้นครับ
โอ ใช่ครับตอนนี้ธนศักดิ์โชติขึ้นมาอันดับ2แล้วฮะ
เอาเปลี่ยนมือเลยฮะ
TTW ฮะพอดีรถสี่แดงๆเหมือนกัน
แนๆ ใช่ใช่ฮะ
ตอนนี้ธนศักดิ์โชติ TTW ขึ้นมาเป็นอันดับที่2ทัชชัยอยู่ที่3
ตกไปแล้วฮะตกไปแล้วครับด้วยดูครับหายไปเลยฮะ
ตกไปด้วยนะแล้วตอนนี้จักรีกมลโชติน่าจะอยู่ที่3นะฮะ
เดี๋ยวเรามาดูคู่หนึ่งคู่สอง
ทัชชัยค่อยๆตกไป
รถคงมีปัญหาครับอ้าวนี่ครับอันดับหนึ่งครับในรุ่นนี้ครับหมายเลข47ครับไปแล้วครับใกล้จะรับธงหมากรุกแล้วครับ
เอาละครับตอนนี้อยู่โค้งในแล้วครับกับรถหมายเลข ผู้นำนะ447ฮะ47 47โค้ง5ครับ
โอ้ เรา ดูในภาพไปก่อนแล้วกันนะครับพี่โมครับนี่ฮะ โอ้โห
นี่บอกแล้วรถ34คันนี้เยอะนะฮะโอ้โห
นี่ฮะนี่เป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งครับหมายเลข571ครับ โอ้โหบี้กันมาครับ นี่ฮะ571นะฮะโอ้โหผมต้องดู
เป็นกลุ่มกลางๆท้ายๆนิดนึงนะฮะตอนนี้นะฮะนี่
กลุ่มกลางๆ นะครับ นี่ฮะ
บอกแล้วนะฮะว่ารถแข่ง34คันนี้ดูกันเพลินจริงๆแล้ววันนี้เรามีทั้งหมด เกือบ20รุ่นได้นะฮะวันนี้นะฮะ
ครับต้องเข้าใจนะฮะเพราะรายชื่อ <laughs> มันยังไม่มาครับเราดูจากความจำครับ เอานี่ฮะกลุ่มผู้นำมาแล้วมาแล้วไล่น็อกรอบไปครับเอาเปิดทางผมหน่อย
นี่แล้วก็ไล่น็อกรอบด้วยนะฮะ รถช้าหลบไป รถเร็วมาแล้วเอาละฮะ
มาฮะนี่
ทิศ
เรียบ
BM นะเต้เต้นะฮะ
เอาละ
ผิดโอ
โอ้ยบานออกไปครับ
้ เบรกนี่นะต้องเบรกหนักๆแล้วก็รับธงเวลารับธงต้องรับใน
เรียบร้อยฮะ
track นะฮะต้องอยู่ใน track limit ถูกต้องนะครับอันดับหนึ่งครับเต้เต้ครับนันทวัฒน์ชำนาญกับ BMW E36 Compact นะฮะอันดับ2ธนศักดิ์โชติจาก TTW นะฮะอันดับที่3จักรีโกมโชติอันดับที่4สรันเรืองเดชอันดับที่5พลพัฒน์นะฮะแสงแก้วแสดงความยินดีกับนักแข่งทุกท่านนะฮะแล้วนี้เป็นการ แข่งขันเพียงเป็นรุ่นแรกของวันนี้นะฮะวันนี้เราแข่งกันจนถึง 5-6 โมงเย็นเลยนะฮะ โอ้6 โมงกว่าด้วยเป็น Endurance 45 นาทีนะฮะในช่วงเย็นนะเป็นรุ่นสุดท้าย โอ้มันจริงๆนะฮะติดตามเพจ Racing Car Thailand นี้ให้ดีนะฮะทั้งวันเลยนะเราช่วยกันแชร์ช่วยกัน พูดคุยกันแบบ real time แบบเขาเรียกว่า interactive จริงๆนะคุณพิมพ์มาเราคุยโต้ตอบนะฮะ
ครับ นี่ฮะสุดยอดเลยฮะรุ่นแรกเท่านั้นนะครับเดี๋ยวรุ่นต่อไปครับเป็นรุ่น C37 นะครับ อย่าเปลี่ยนไปไหนนะฮะ C37 นะฮะเอาช่วยกันแชร์กันไว้นะครับ เรียกว่าโอ้โห สุดจริงๆครับสนุก
สุดครับสุดโอ้โหการแข่งขันนี้จัดมาให้เพื่อขาซิ่งโดยเฉพาะให้คือไม่ซิ่งกันบนถนนนะมาซิ่งกันในสนาม
เดี๋ยวเรามีไฮไลท์ให้ดูด้วยนะฮะในรุ่นนี้นะฮะเดี๋ยวรอนี่นะฮะเพิ่งจะเข้าเองฮะปลายๆฮะรถเยอะขนาดไหนฮะ ดูครับยังไม่จบ race เลยฮะ โอ้โหดูออกบานออกไปฮะ
<laughs> มีบานนี่มันคือดอกไม้ใช่ไหม
ครับผมนะต้องดึงรถกลับเข้า track นะฮะ นี่ฮะรุ่นแรกเท่านั้นครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะอ่ะ ยังไงเดี๋ยวดูครับ ไปดูไฮไลท์กันมันๆครับภาพสวยๆไฮไลท์มันๆฮะตามได้เลยครับ นี่ฮะรายชื่อ ที่ขึ้นมาฮะคือตำแหน่งนะครับที่ได้กันไปครับ ยินดีกับนักแข่งทุกท่านในรุ่นแรกด้วยครับ